สวัสดีครับพี่น้องครับ มา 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 พี่น้อง หลังจากเฮาขึ้นแล้ว ตัวนี้ก็คือการพักนะครับ พักปลานะครับ กักโรคกักเชื้อเด้อครับเด้อ เฮาต้องพักเขาไว้ก่อน ก่อนเดินทางนะครับ จัดส่งทั่วประเทศเด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นปลารวมอยู่นะครับ อยู่กับปลาขาวอีไทยนะครับ แต่นั่นจะเป็นปลาปากนะครับ ปลาปากหลังเขียวแม่น้ำโขงนะครับเด้อพี่น้องครับ เอาขึ้นมาก็บ่ทันเบิดดอกครับพี่น้อง มันก็จะมีหลายรุ่นหลายไซส์เนาะ ตัวนี้ก็จะไซส์นี่แข็งแรงเด้อครับเด้อ ตัวใหญ่แฮงนะครับ บาดนี้เฮาต้องพักเขาไว้นะครับ โตเขาจะผอมลงนะครับ ในช่วงการเดินทางนะครับ มันถึงจะถึงลูกค้าแบบปลอดภัยนะครับ เฮาต้องลดน้ำหนักเขาลงนะครับ เพื่อการขนส่งนะครับ ตัวนี้เป็นคลองบ่อที่เฮาอนุบาลนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผลพลอยได้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้จะเป็นกุ้งก้ามกรามนะครับ หรือกุ้งแม่น้ำเด้อครับเด้อ ก็เลี้ยงสมๆ กันไว้ครับพี่น้อง ยามได้จับกินจับหยังก็ไคกว่าเสียพื้นที่ถิ่มซื่อๆ เนาะ เวลาเฮาขึ้นปลาขึ้นหยัง เฮาก็ยังมีกุ้งได้กินนะครับ ลงทุนก็บ่แพงครับ ตัวนี้ซื้อมาตัวละบาทครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สามารถขายได้นะครับ กิโลกรัมละ 200 ถึง 300 เลยนะครับพี่น้องครับ แล้วแต่ขนาดไซส์เนาะ นี่ครับ งามแฮงนะครับ กุ้งนะครับ มีแต่โตสวยๆ เลยครับพี่น้อง อยู่กับหอยขมยักษ์รัตนะนะครับนี่ หอยขมเฮาก็มี ก็เลี้ยงสมกันจังซี่แหละครับ เป็นผสมผสานเนาะ เอา คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ตาออนซอนบ่ครับ ยามมื้อแลงนี่ย่างกุ้งกินนะครับ ผลพลอยได้ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ